สวัสดีครับผมวันนี้ จะมาเปลี่ยนถ่าน รีโมทรถยนต์นะครับ มาสด้า 2 Skyactiv นะครับ โดย อุปกรณ์ของเรานะครับก็มีอยู่ แค่ อันเดียวนะครับก็คือ ไขควงแฉกนะครับ ไขควงแฉกนะครับแล้วก็ ถ่านตัวใหม่นะครับ เป็น CR2025 นะครับ มาสด้า 2 Skyactiv ใช้ถ่านตัวนี้นะครับ CR2025 นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็แกะ พวก ของตกแต่งนะครับของตกแต่ง กุญแจนะครับแกะออกก่อนเลยนะครับ นี่เราก็ได้แล้วนะครับ เป็นกุญแจเพียวๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองพลิกมาด้านหลังนะครับจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ แกะออกนะครับ ยก ดันมันมีให้ดันนะฮะแล้วก็ดันไปแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ งัด ตรงด้านข้างนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ ก็บิดขึ้นนะครับง่ายๆนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็บิดกุญแจอย่างนี้นะครับ เนี่ยออกแล้ว ฝั่งนี้ออกแล้วนะครับ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ครับ เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็ บิดอีกเหมือนกันนะบิดปั๊บนี่ฮะ ออกแล้วครับจะสังเกตว่ามันอ้านะ นี่มันมีรอยอ้าตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลย แล้วเราก็ไล่แซะตรงนี้ เนี่ยบิด เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็บิดขึ้นอย่างนี้นะครับแค่นี้นะครับก็ออกละได้ละ ออกละง่ายๆเลย ตรงนี้มันจะเขียนกำกับว่า CR2025 นะครับซื้อถ่านให้ตรงนะครับไม่งั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ ต่อไปเราก็แกะออกเลยครับ นี่ งัดออกนี้ นี่ครับเราจะเห็น ถ่านอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ก้อนใหม่กันเลยครับอันนี้ก้อนเก่านะครับเราก็วางไว้ อันใหม่เราก็แกะออกมาอันใหม่เราก็แกะออกมาครับ โอเค นี่ครับ ได้แล้ว เราก็มาใส่กันเลยนะครับ วิธีการใส่นะครับก็ เอาฝั่งด้านที่ไม่มี โลโก้อะไรนะฮะ ไม่มีโลโก้พวกนี้นะฮะ เอาลง ให้มันแตะกับตัวนี้นะฮะเนี่ย ก็ปิด แล้วกดให้มันลงร่องนะครับ แล้วเราก็ ใส่อันนี้ข้อเข้าไป แล้วก็บีบลงเท่านี้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ใส่ฝาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็บีบเข้าไปเลย บีบเข้าไปเลยง่ายๆครับ นี่ฮะ บีบเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เท่านี้นะครับก็ สามารถใช้ได้ปกติ ก็กดดูฮะก็มีไฟขึ้นปกตินะครับ แจแล้วก็ใส่เข้าไปงี้ เรียบร้อยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะมาแนะนำอีกครั้งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ